จริงๆก็ก็ก็โง่แหละ แต่ครั้งต่อไปก็จะพยายามโง่ให้น้อยน้อยนึง สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเม้ามอยกันเรื่อง การเชื่อใจ เพื่อนในโลกออนไลน์ และความโง่ของตัวเองค่ะ เพื่อนในออนไลน์ของเรามีเยอะมาก มีทั้งอยู่ที่ยุโรปแล้วก็เมืองไทยนะจ๊ะ เราเรียกเขาว่าคนรู้จักแล้วกันเนาะ คนรู้จักคนนี้เขามีอาชีพโดยการค้าขายออนไลน์ โดยที่มีเหมือนแบบมีลูกค้ามาสั่งของออนไลน์ เขาก็จะไปที่ไปรษณีย์เนาะ แล้วก็เขาก็จะส่งของไปที่ต่างๆ ตามที่ลูกค้าสั่ง ด้วยเราเห็นว่าเขาทำงานในด้านนี้เราก็เลย ถามเขาว่า ตัวเธอเราอยากได้น้ำมันนวดตัว โดยที่เราจะเอามานวดให้กับลูกค้าของเราที่นี่ เธอช่วยส่งมาให้เราได้ไหม โดยที่ตัวเราจะเป็นคนสั่งของต่างๆๆๆๆแล้วก็ส่งไปให้เธอที่บ้านเอง เธอทำให้เราได้หรือเปล่า เขาก็บอกว่าโอเคได้ เราก็โอเค ได้ งั้นเธอส่งที่อยู่มาแล้วกัน เดี๋ยวเราจะ ส่งไปให้เธอเนาะ เขาก็ส่งที่อยู่มาให้เรา วันนั้นเป็นวันที่หกตุลา เราก็สั่งของตึ๊ดๆๆน้ำมันไพล ยาหม่องไพล แล้วก็ ถาดถาดไม้นั่นนู่นนี่เราสั่งของเยอะมาก น้ำมันไพลตัวนี้ก็คือขวดหนึ่ง สองร้อย มิลลิลิตร ราคาอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ สี่ร้อยห้าสิบ บาท แพงมาก แต่ด้วยความที่เราโอเคอยากเอามานวดให้ลูกค้า เจ้าของร้านที่เราทำอยู่เขาก็มียาหม่องเหมือนกัน แต่ยาหม่องของเขามันจะทำให้ อ่าตามนิ้วมือง่ามนิ้วมือของเรามันจะมีตุ่มใสๆขึ้น ดังนั้นเราเลยคิดว่ามันไม่โอเคกับเรา เราเคยใช้น้ำมันไพลที่โรงเรียนเราเคยให้ใช้มา มัน มันดี แล้วมันจะมีกลิ่นเฉพาะของมัน เราก็เลยโอเค งั้นเราอยากได้น้ำมันไพลจากเมืองไทยเนาะ วันที่เก้าตุลา น้ำมันก็น้ำมันไพลนี่ก็ไปถึงบ้านเขา เขาก็บอกโอเคเธอเราได้ของแล้วนะ เราก็เออโอเค แล้วหลังจากนั้นวันที่สิบสอง ถาดไม้ ถาดไม้เราจะเอาไว้ใส่เอ่อเตาน้ำมันเวลาเรายกเปลี่ยนเตียงไปที่ต่างๆ เราก็จะยกตัวเนี้ยมีถาดไม้ไปด้วย โอเคได้งั้นเธอส่งเลขที่บัญชีมาให้เรานะ เดี๋ยวเราโอนตังให้ วันที่สิบสี่ตุลาเขาก็ส่งเลขที่บัญชีมาให้ เราก็โอนไปให้เขา สองพัน สองพันเจ็ดร้อย บาท เพราะว่าเจ็ดร้อย นี้เราให้เขาไปซื้อเป็นครีมสำหรับคลายกล้ามเนื้อในราคาเจ็ดร้อยบาท อีก สองพัน ก็คือ ค่าส่งไปรษณีย์ รวมทั้งหมดของที่เรา ส่งส่งไปบ้านเขาแล้วก็ค่าไปรษณีย์ทั้งหมดเป็น ห้าพัน บาท ห้าพัน บาทเลยนะ หลังจากที่เราโอนเงินให้เขาแล้วใช่ไหมในวันที่สิบสี่ เราก็คิดว่าเขาน่ะเออส่งของมาให้เราแล้วแหละ เราไม่ต้องถามอะไรหรอกเขาคงส่งแหละ แต่จริงๆมันไม่ใช่ เราก็เลยถามเขาไปครั้งแรกในวันที่ยี่สิบตุลาว่าเธอส่งของมาให้เราหรือยัง เขาก็บอกยัง ยังไม่ได้ส่ง เพราะว่ายังไม่ได้เข้าไปในตลาด เราก็เขาบอกว่าเออเดี๋ยวจะรีบส่งมาให้เร็วที่สุดเป็นพรุ่งนี้มะรืนนี้อะไรมั้ง รอไปจ้า หลังจากนั้น ก็คือ สามสัปดาห์ผ่านไป นับนับดูแล้วก็ประมาณยี่สิบสามวัน มีการไถ่ถามเขาไปครั้งที่สอง ในวันที่สิบสองพฤศจิกายน ถามว่า เธอจ๋าตกลงเธอส่งของมาให้เราไหม <laughs> เราก็ถามว่าโมโหไหม มันก็ต้องโมโหแหละเนาะ เพราะว่าเรารอเกือบหนึ่งเดือนแล้วนะ คือส่งตังไปคืออะไร เสียตังไปแล้วนะ ห้าพันเลยนะ อะไรอย่างเงี้ย เขาก็ตอบกลับเรามาว่า ยังไม่ว่างอะ ติดธุระมีปัญหานั่นนู่นนี่อยู่ แล้วเธอบอกว่า เธอบอกว่าเธอรอได้นี่ อะไรอย่างนี้ ฉันก็เลยไม่จำเป็นต้องรีบส่ง อะไรประมาณนี้ เราก็โอ้โห ไอ้ที่เราบอกว่ารอได้หมายถึงว่าระยะเวลาในการส่งมันอยู่ที่ประมาณหนึ่งเดือนถึงหนึ่งเดือนครึ่ง เราบอกว่าไม่ต้องส่ง อี เอ็ม เอส นะ ให้ส่งเป็นแบบธรรมดา โดยทางเรือ โดยทางอะไรก็แล้วแต่ตามที่ไปรษณีย์เขาบอก ก็ไม่รู้เขาคงคิดว่า โอเค เงินอยู่กับฉันแล้ว ฉันอยากส่งตอนไหนก็ได้แล้วแต่ฉันมั้ง <laughs> อะไรอย่างงี้ เธอบอกเธอไม่รีบ เราก็โอเค รอ แล้ว อ่า แล้วเราก็เลยส่งข้อความบอกว่า นะเธอถ้า เธอไม่คิดว่าจะส่งหรือไม่คิดว่าจะ อะไรทำไมเธอรับปากเราตั้งแต่ครั้งแรก เพราะว่าเราอะถามเธอไปแล้วว่าเธอสะดวกไหมว่างไหม คือทำให้เราได้ไหม เพราะอ่า เรา ไหว้วานเธอแหละอะไรอย่างเงี้ย เขาก็โอเคได้ เธอบอกว่าได้เราถึงส่ง เราถึงให้เธอส่งให้ถูกไหม ถ้าเธอบอกว่าไม่ได้ เราก็ไม่ให้เธอส่งถูกปะ เขาก็บอกโอเคเดี๋ยวรีบจัดการให้ แล้วหลังจากนั้นอีกสองวันวันที่สิบสี่พฤศจิกา เขาก็ไปที่ตรงตรงไปที่ไปรษณีย์นะ แล้วเขาส่งบิลมาให้ก็คือแปดร้อย แปดร้อย อืม แปดร้อย เราก็งง เอ๊ะ ทำไมมันถูกจัง แปดร้อย เขาบอกว่ามันส่งได้แค่เอ่อ ครีมคลายกล้ามเนื้อแล้วก็ถาดไม้นะ เพราะว่าน้ำมันไพลยาหม่องบลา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 นี่คือส่งไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นน้ำเป็นนั่นนู่นนี่ เราก็ เอ้า น้ำมันไพลยาหม่องเขาเราก็เห็นคนส่งมาอะไรเยอะแยะนะ แล้วประเทศนี้เขาก็ไม่ได้ห้ามนะ ว่ามันไม่ได้เป็นของต้องห้าม มันไม่ใช่แบบ ยาหรือเป็นครีมทาหน้าหรือเป็นอะไรคือ นะ มันต้องส่งได้สิ เราก็ โอเค แล้วก็อืมยังไงดี พนักงานเขาให้เหตุผลว่าถ้าส่งของไปถ้ามันตีกลับขึ้นมาอะไรอย่างนี้เดี๋ยวเราจะเสียตังค์เปล่าๆเราก็บอกว่าเสียตังค์เปล่าไม่เป็นไรขอแค่ส่งมาตีตีกลับหรือไม่ตีกลับเดี๋ยวเราจะคุยกันอีกทีถ้ามันตีกลับใช่ไหมเดี๋ยวเราจะเอาที่อยู่บ้านเลขที่ที่เมืองไทยนะให้เธอแล้วให้เธอส่งไปที่บ้านฉันนะอะไรเงี้ยแล้วเราก็พิมพ์ที่อยู่มีชื่อชื่อที่อยู่บ้านเลขที่แล้วก็ให้ส่งไปที่นี่นะถ้าเกิดว่า ไปไปไปรษณีย์รอบที่สองแล้วเขายืนยันที่จะไม่ให้เราส่งมาจริงๆคุณก็โอเค ส่งไปที่ที่เมืองไทยเลย ก็หลังจากนั้นอีก ตอนนี้ก็สิบสองวันแล้วเกือบเกือบเกือบสองสัปดาห์ก็ไม่มีคำตอบใดๆขึ้นมาว่า เออเราเราไปไปรษณีย์เราไปที่ทำการไปรษณีย์รอบที่สองแล้วเขายืนยันว่าไม่ให้ไม่ให้ส่งหรือเขาให้ส่งแต่เขาไม่รับรองว่าจะถูกตีกลับไหมหรืออะไรหรือ เขาไม่ให้ส่งจริงๆเลยเราเลยต้องส่งไปที่เมืองไทยเอ่อที่บ้านที่เมืองไทยไหม ไม่มีคำตอบแล้ว ค่าส่งที่เราให้ไป สองพัน ลบออกแปดร้อยมันก็จะเหลืออยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย เนาะ หนึ่งพันสองร้อย คือ หนึ่งพันสองร้อย อะอยู่กับคุณคือคุณจะส่งไปที่ถ้าคุณจะส่งไปที่ ที่บ้านเรามันก็ คงไม่เกินคงไม่เกินห้าร้อยแน่นอนอะไรอย่างเงี้ย ตังมันก็ต้องเหลือเป้า อ่าห้าหกเจ็ดร้อยแต่ด้วยนะ เราไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงเขาเขาคงคิดว่าเรามีตังมั้งคงคิดว่าเรารวยทำงานคือฮัลโหลฉันอยู่นี่มา จะเก้าปีแล้วฉันเพิ่งได้ทำงานห้าหกเดือนเองฉันยังไม่มีตังเลยคือ เงินที่ฉันโอนให้เธอที่นั่นนู่นนี่มันเป็นเงินที่ฉันแบบลงทุนเพื่อที่จะเอาน้ำมันตัวเนี้ยมานวดให้กับลูกค้าเพื่อที่จะให้แบบ ให้ลูกค้าพึงพอใจในน้ำมันของเราอะไรอย่างเงี้ยเราเอามาทำงาน คือเงินทุกบาททุกสตางค์ของเราอ่ะมันมีค่าแม้แต่บาทนึงอ่ะมันมีค่าอยู่แล้วแต่นี่คือห้าพัน ห้าพันเลยนะ ห้าพันบาทแล้วแบบ คือมัน สุดๆอ่ะแล้วคือ พ่อแม่พี่สาว <laughs> ยังไม่รู้เรื่องนี้แล้วก็ถ้ารู้ก็คงโดนโดนด่าว่าโง่เอาจริงๆก็ก็ก็โง่แหละแต่ครั้งต่อไปก็จะพยายามโง่ให้น้อยน้อยนึง เราก็ขอบคุณนะขอบคุณที่ ส่งมาให้เราไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่แต่ก็ เราอยากให้คุณแบบ ถ้าเป็นตัวเรานะถ้าเราได้ได้รับปากใครสักคนอะไรก็เราจะรีบจัดการให้ถึงที่สุดแต่ถ้าอันไหนที่เราไม่รับปากเราก็จะบอกว่าโอเคฉันไม่ทำนะอะไรเงี้ยฉันไม่ทำไม่รับปาก แต่ถ้าอันไหนที่เรารับปากเราควรที่จะทำให้มันถึงที่สุดแหละ ในครั้งนี้เราก็จะมีคติมาสอนใจโดยที่ว่าอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนแล้วเดี๋ยวจะจนใจเองเหมือนเรา แต่ใดๆทั้งสิ้น ใครล่ะไม่เคยผิดพลาด ประสบการณ์ครั้งนี้มันก็จะทำให้เรารู้ว่าเออคนเรามันมีหลายแบบเนาะเราก็จะสามารถเอาประสบการณ์ครั้งนี้มาปรับเปลี่ยนใช้ในชีวิตประจำวันของเราว่าครั้งต่อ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 ไปก็พยายามคิดนิดนึงคิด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 แล้วก็ไตร่ตรองให้มากๆเพราะว่าเงินน่ะมันมีค่ามันอยู่กับเราถึงเราจะพร้อมที่จะ ที่จะจ่ายในในส่วนส่วนนั้นแต่เราก็ต้องคิดนิดนึงว่าเขาพร้อมที่จะทำตามที่เราจะจ่ายไหมดังนั้น เงินมันอยู่กับเรา ตังมันอยู่กับเราเนี่ยเราต้องแบบ คิดดีๆจริงๆถ้ามันทำได้ด้วยตัวเองอ่ะมันทำตั้งนานแล้วแต่คือเราอยู่อยู่ต่างประเทศไงแล้วเขาอยู่เมืองไทยเขาเขาง่ายต่อการเข้าถึงไปรษณีย์เราก็คิดว่าเขาน่าจะไหว้วานได้ง่ายแต่ก็ เอาเป็นว่ารอกลับไทยครั้งหน้ารอโควิดหาย รอโควิดมันซาปีหน้าเราคงต้องกลับไปแล้วถือหิ้วมาเองอะไรอย่างนี้เอาเป็นว่า จบการเล่าเรื่องประสบการณ์ ความไว้ใจแล้วก็ความฉลาดน้อยของเราแล้วกัน
ขอบคุณที่รับชมค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย